อ๋อหอยทอดผัดไทยที่เขาว่าเลยอออ้าวผสมแบบนี้เหรอเเปนยไออีีี่่ทด๋วขนาดสารไหนก็อร่อันนี่ครับสวัสดีครับเออคุณพ่อที่รักครับมาถึงก็ผักเผือกไม่ได้สนใจอะสนใจอะทายผงแดดก่อนผงผิวเออไม่เป็นไรครับเรี่ยว อ๋อนี่หอยทอดต้องใส่แป้งมันจะไหม,ม้ไหมพอ่อหอยทอดไอ้สุดเด็ดโอ้อุ้ยหอยเมืองพู่ทำไมตัวใหญ่จังออันนี้สั่งเข้ามาพิเศษเหรอแม่มันนี้สายใหม่สงการไงนะอันนี้โลเท่าไหร่พ่อสามโลร้อยเอาจริงเหรอเออเอ้าอยู่ทรงไหนเนี่ยไปสายใหม่ไปอยู่เทินใต้สะพานแล้วไปออกสู่ภูมิทิอยู่เทินกลับอยู่สายมือ คก่อนถึงปั๊มปอทอคัเส้นใหม่เนี่ยอนไปลงแหมโอไปนี่แล้วก็ไปนู่นเนไส้นลงแหลมใชเราก็เส้นใหม่นี่ไงอไปไกลไหมมาสุดทางอ่ะสุดทางก็ไม่สะพานเราอยู่เทินใต้สะพานกลับมาบ้านโอ้เพอยู่เทินปอทอตรงสุดทางนู่นเลย โอ้ไก่ม่ก็ไม่ไก่เท่าไหร่ขายวิ่งแบบเดียวทางดีเขาขายประจำตรงนั้นเนอะสของสดยู่นั่นนอะีโอ้โหนี่ครับพริกปั๊บไอของสดดีอ๋อแต่สามโลร้อยมันมันมีจริงเลยเหรอโอ้ยจะขายใหญ่ใช่ขายมานงานแล้วกับอันนี้ ผัดไทยหอยแมงผู้นะครับอันนี้มันเป็นทอดอะไยไม่ใช่ผัดไทยครับทอดเอาก็ใส่ไข่แล้วทำไมใส่อีกเอคทับหน้ามันหน่อยใช่ไห้เวลาเยนติดอืมทด อ๋อจะเป็นงนั้นเนอะตอนนี้สูดผมนะสูดคนมื่นเขาใช้กันไก่ตัดเขาทอดใะไเย็นแล้วก็กันไก่ตัดทำได้เย,เยอะนะเราแป้งเราต้องกะปริมาณเติมด้วยซอสนี่ใส่ปลาร้าไหมเนีเ่ยพ่อไม่ใช่คน <laughs> เราสูดเลย <laughs> เจ๊งเลยปลาไปแล้ว <laughs> พูดมาได้ไง <laughs> อ้าวเฮ้ยทานมาเนี่ยมาเขาบอกแล้วนะเนี่ยนั่นก็บอกอะไรครับใกล้เสร็จแล้วครับอันนี้ขั้นตอนปรุงปรุงรสเสร็จเรียบร้อยอืออือพอโรยพริกหน่อยเพื่อความหอมเออมันยืนโม่เก๋ๆแล้วก็โดนทิปไปได้แล้วเพิ่ย่างใหญ่เจอคันแบะนี่ครับหอยทอดอุ้ยโหปลาขึ้น อ,อต่อไปมันนินก็เขาน้อหอมมาสดใหม่ๆแล้วก็ส่วนต้มยำก็ต้มยำออโอ้เป็ดสามสายพันธ์ครับเป็ดสามสายพันธ์กีนล้วเข้ามาเนื้อว่าน้ำแห้งแล้ตกใจใมองไม่เห็นน้ำ <laughs> อาดแต่บอสิแต่แฟโลนึงเราลูกส,สวยๆเลยเจ๊งแล้วมีแต่แพไปเลยครับสามนเรื่อเนี่ยเรียหม,มาบนไอเสียมต้องกินแต่แพรเนาะไปถึงอะไรมันต้องมีแปงแก้งนะอ๋ะอนี่ยอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับโอ้เหลืองอร่ามงามตาเรียบร้อยครับ ไม่กินในต่อเขาก็มีเต็แก้อยู่แล้วรับประทานได้เลยครับทีนี้เดี๋ยวใส่เกลือไปแล้วนะออปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียวเสร็จเอาชิ้นสุดกระทะลงดำหมดเลยอืออืออันนี้ผมชอบสูตรสูตรโบราณนะไอ้ที่สูตรโบราณเหรอสูตรโบราณโอเคครับเอโอเคครับ ถึงขั้นตอนการกินแล้วครับทีนี้ขอบคุณครับอันนี้คือหอยทอดมะเจี๊ยบวงไผ่บดเดียวนะครับแซ <Okay. S 1> ่บแน่นอนครับีส้น